สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Battle Showcase อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็น
ครั้งที่สิบหกแล้ว
อ่า ครั้งที่ สิบหก แล้วนะ ส่วนวันนี้จะเป็น match up หนวดขาว
กับล็อบลุจิ
อ่า กับล็อบลูจิ ซึ่งเรียกได้ว่าน่าสนใจกันทั้งคู่เลย หนวดขาวนี่ก็เพิ่งได้การ์ดเติมไปมากมายเนาะ
เออ ใช่พอมีตัว search ปุ๊บมีมาโก้ใหม่ปุ๊บเก่งเลย
อืม
แล้วก็ล็อบลุจิก็คือเป็น leader ตัวใหม่เนาะที่เราตอนแรกที่วิเคราะห์ไว้ว่ามันอาจจะมีการ์ดเติมมือมาเพิ่มเพื่อใช้ effect leader ทิ้งมือเนี่ยมันก็ไม่มีเออแต่ก็เก่งอยู่ดี
อืม อืม แต่ก็น่าสนใจว่า character หลายตัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น อ่า ล็อบลูจิเองที่เป็นคารารัชเนาะ
อืม
แล้วก็ อ่า คาคุ
อืม
เอ่อ จะต้องเอา Text ซี พี เนี่ย ใส่ใต้ deck ก่อน ไม่งั้นจะไม่สามารถทำเอฟเฟกต์ได้
อ่าใช่
อ่า ก็เป็นกิมมิคที่น่าสนใจครับ
อืม
แล้วก็ effect leader เองด้วยที่คล้ายๆเป็นกลิ่นเดียวกับคิด
คิด
ก็คือตีสองทีตั้งตีใหม่อะไร
อ่า อ่าใช่ใช่แต่อันนี้คือไม่ต้องเสียด้งก็คือตีได้เต็มที่แล้วก็ทิ้งมือเอา
อืมก็ ใช่ เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็มีอีเวนต์ยิง stage ด้วยเนาะ
อืมใช่
ซึ่งเรียกได้ว่ามาสู้กับโมบี้ดิกเลย ก็ลองไปดูกันครับว่าเกมจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
อ่า เริ่มกันแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยครับผม โดน Leader พี เอ ทั้งคู่เลยนะฮะ
โอ้โหคนรวยจริงๆช่องเรา
โอ้โห ใช่ MISPLAY เราเพิ่งด่าไปนะฮะว่า
<laughs>
พี เอ มันไม่สวย แต่พอเปิดได้ปุ๊บเนี่ย ซื้อเลย <laughs> ซื้อเลยฮะ เรียกได้ว่าของมันมาอยู่ข้างๆแล้วเนาะ
จะต้องเอาแล้วครับ
เออ มันต้องสักหน่อยครับ
แต่มันก็สวยนะ detail มันสวยแหละแต่มันจีนไปหน่อยไม่เป็นไรหรอก
อืม ใช่ อ่า แต่ว่าใช่ว่าครับผม ก็น่าจะเป็นฝั่งอะไรเริ่มก่อนครับตอนนี้
ฝั่งรุจิเริ่มก่อนครับ
อ่า
แต่ผมหงุดหงิด ไอ พี เอ ใหม่มากเลยนะเพราะว่าสีมันไม่ตรงอ่ะสีมันไม่ตรงกับคาแรคสีที่มันเล่นอ่ะแล้วมันผม
อ่าใช่ ถ้า อืมถ้าไม่รู้มาก่อนเนี่ย
งงใช่ใช่ใช่
น่าจะงงอยู่เหมือนกันเนาะ
มันแอบดูยากนิดนึงครับ
อืม ว่าเอ๊ะ ล็อบลุจิเป็นสีเหลืองหรือเปล่า
สีเหลืองหรือเปล่าเนี่ยแต่ช่วยไม่ได้ character มันสีดำอยู่แล้วเอฟเฟกต์มันสีดำมันก็คงไม่ไม่ใช่เรื่อง
<laughs> ใช่ ถ้าเกิดว่าดำมันก็จะทะมึนไปหน่อยนะ
<laughs> อืมแต่บิ๊กมัมอะไรอย่างเงี้ยมันเอฟเฟกต์สีม่วงแต่ตัวมันสองสีอะไรเงี้ยผมก็งงๆหน่อย
อืม แล้วเป็นดำเหลืองด้วยนะ
เออ
อืม
โอ้ผ่าน turn หยิบเลือดโอเคอ่าหนวดขาวเริ่มก่อนครับ
อ้าว แล้วก็ทางฝั่งล็อบลุจิครับผม สอง น่าจะมาเป็นแบรนด์นิวหรือเปล่า
เอา
อ้าวมาเป็น stage ครับ แล้วก็ผ่าน turn ไปเลย stage ซี พี เอ่อ stage Impel Down นี่ก็น่าสนใจมาก
ไอมาไอ เอ็น เอส Lobby ครับ
เออ
โอ้แปดพัน leader ต้องรับแล้วครับ
อ่า รับไปก่อนไม่มี trigger ด้วยนะ ซึ่งจริงๆ ตอน meta โอ พี ศูนย์สาม นี่ค่อนข้างจะเล่นกับ trigger เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ก็สี่ด้งครับผม
สีต้องต้องลงบอนซาริโน่แล้วครับ แบบถ้าลงตาม curve เนาะ
ใช่
แต่เราก็จะตี leader ไม่ได้เนาะแต่ผมว่า leader ไม่ต้องตีหรอกเขารับเลือดไปก่อนอยู่แล้ว
อืมเพราะว่าหนวดขาวไม่ต้องเค้นมากเลยดีไม่ดีเค้นไวเนี่ยเราจะโดนโมบี้ดิกมาตัดจังหวะอีกด้วยนะ
ใช่ใช่ ไวด้วย ใช่ใช่ ให้เขารับตัวเองไปก่อนเราค่อยๆเล่น ใจเย็นๆค่อยๆเล่นตาม
อ่ะยังไงฮะแล้วหยิบมาสองด้งอย่างเงี้ย
สไตล์เราไว้ เอาเพิ่งพูดอยู่แมปแมป <laughs> ตีไปแล้วหกพัน
อ่าตีไป หกพัน leader ครับผม ขอเพียงแค่หนึ่งเท่านั้น แล้วก็อ่าหยิบสามมาอย่างนี้
อ่าให้แล้วใจดี
อ้าวหยิบสองมาอย่างนี้
แบนนิวหรือเปล่า
อ่ามาเป็นแบนนิวครับผม
อ่า
search text ทหารเรือสามใบเนาะ แล้วก็หยิบมาหนึ่งใบ แล้วก็ แล้วก็ทิ้งสองใบลงถังนะ
อ่า
มีการเช็คมือนิดหนึ่งฮะ
จะจะทิ้งอะไรจะหยิบอะไรนะครับ โอ
อ่าแล้วก็หยิบมาเป็นอาไคนุครับผม
้
ทิ้งไปสองใบครับผมเป็นเคาน์เตอร์สองพันทั้งคู่เลยเป็นทาชิงิกับ
เคาน์เตอร์สองพันด้วยนะ คาลิเฟอร์
อ่า
คาลิเฟอร์ร่างแบบเผยตัวแล้วเนาะ
ก็จ่ายหนึ่งครับผม
อ้าวโอเค
อ้าว
มา search ต่อครับ search ซี พี
อืม เป็น
search ซี พี all
Spandem search ซี พี อ ได้ทุก ซี พี จริงๆนะ ไม่ได้แค่ ซี พี ไนน์ อ่า แล้วก็มาเป็นสะบัดคอครับ ยีราฟสะบัดคอ
อ่ะกล่าวแล้วกลับมาเตรียมยิงโมบิดิกแล้ว
อืมต้องของมันต้องมีแล้วตอนนี้
เอาละครับ
อ่าไปที่ turn สาม
เข้า turn หนวดขาว
ห้าด้งของทางฝั่งหนวดขาว
นี่ดงก็พิเศษนะครับเนี่ยไม่ไม่ใช่ดงปกติ
นี่หกแล้วยังจะติดอีกหนึ่งนะครับ
โอ้โห
ตีเจ็ด ตีแรงขนาดนี้ซื้อ life ไปเล่นบ้านเลยไหมครับ
จริงๆต้องรับแล้วตีเจ็ดเนี่ย
อ่า แล้วก็รับไปแล้ว ไม่มี trigger อีกแล้วนะ
อ่า
อ่า แล้วก็ลงมาเป็น
speed ครับวานิลาสี่พันเอ้ยสี่หกพัน
อืม
ไม่มีอะไรก็ยังบอร์ดแข่งได้นะ
อืมเรียกว่าสี่หกพันนี้ก็
ก็
หนักใจอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าโมบี้ดิกมาเนี่ย
อืม ก็เป็นแปดพันแล้ว
แปดพันเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ เอารวบดง
อ้าวรวบอย่างนี้ครับผม
อาไคนูครับ
turn หก น่าจะมาเป็นอาไคนุตาม curve เช่นเคยนะแต่ว่าจะทิ้งอะไรครับผม
อ่าทิ้งมี
อ่า แล้วก็ทิ้งเป็น stage
stage อีกใบก็คุ้มๆครับ
อืม วาลูนะ
ตีไม่ได้นะครับเนี่ย มันยืนห้าพันนะ
อืม ก็เรียกได้ว่า
leader เรายืนห้าพัน leader เขายืนหกพัน
เป็นพลังของหนวดขาวนะ
อืม เอาละครับ แบ่งไว้สี่กับสาม
อย่างนี้จะมี มัลโคฟีนิกซ์หรือเปล่า
อาจจะมีมอลโก้ที่เป็น blocker นะครับเพราะว่าจบ turn เขารับเลือดเขาใช้มอลโก้ได้แล้ว
อืม
เอฟเฟกต์มอลโก้
เพราะเอฟเฟกต์ของมัลโคก่อนที่จะทิ้ง การ์ดเทคหนวดขาวได้ต้องมี life สองหรือต่ำกว่าก่อนเนาะ
อืมใช่
อืม
เอสมันเลยเล่นไม่ได้ครับมอลโก้เนี่ย
อ่า เพราะว่า
เล่นได้แต่ไม่เก่งเท่า
อืม
เพราะว่าเราคุมเลือดไม่ได้
ใช่ เรียกได้ว่าจะเล่นกับหนวดขาวเนี่ยต้องคิดดีๆนะ ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ตาหน้าเนี่ยเขารับ life นี่
อืม
สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้เลยนะ
โมบิดิกใช้อะไรได้หมดเลยครับ
อ่า แล้วก็ติดสองครับผม
โอ้โห
จะตีแรงไปไหนนะ หกเจ็ดแปดครับผม
แปด ต้องกันแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้โห
แปดรับไปก่อนครับผม แสดงว่ามือน่าจะอ่อนใช้ได้นะ อ่า แล้วก็ลงมาเป็นมาโคจริงๆด้วยเปิดไว้หนึ่งครับผม
อ่า มาโค้งจริง นี่การ์ดเต็มมือครับเนี่ย
อ่า แล้วก็ตานี้ทางฝั่งหนวดขาวสามารถชุบมาโคได้แล้วนะ
ใช่
หกแปดด้ง อ่าอย่างนี้
เอาแล้วครับ
เรามาเป็น
เอาแล้ว
<laughs> สิ่งนี้คืออิชโชนะฮะ
นี่คือ
หรือว่าฟูจิโดระ แต่ว่า
นี่ นี่คือ Ghost Rare ครับ เพราะว่าไม่เห็น
ใช่ แต่ แต่เราเซ็นเซอร์ไว้ฮะ เรากลัวทาง
อ่า
YouTube เนี่ยจะโคกลัว
เออใช่เก่งเกินเก่งเก่ง
เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ย มันเก่งมากจริงๆนะ เราก็เลยเอากระดาษขาวปิดไว้ก่อน
อืม
อ่า เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยก็คือเราสามารถเลือกทิ้งได้หนึ่งใบ
นี่ไม่ใช่เด็กนะ นี่คือมือเขานะครับเนี่ย
อ่า ใช่ฮะ อ่า หยิบมาหนึ่งอ่า
อ่าซีเควกไปก่อน
เป็น ซีเควกไปหนึ่งใบฮะ แล้วก็
โอ้ Radical Beam
อ่า Radical Beam ไปอีกหนึ่งใบ
หยิบ Radical Beam นี่คือถูกใบเลยนะครับ
อ่า ถูกใบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืม
อ่า แล้วก็ผ่านเป็น turn ของหนวดขาวเลยนะ
ตีไม่ได้เนาะ
อืม
เพราะเนื้อขาวยืน หกพัน อ๋อ ถามว่าตีหรือเปล่าเนี่ย ไออาคาอินุตีได้อยู่นะ
เอาใครนุจะตีไหมครับ
ต้องตีแล้วครับจังหวะนี้
อ่ะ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 
อ่า ตี ตี ตีหน่อยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไหนๆก็ทักแล้วตีหน่อย
อ่ะแต่ถ้างึกงักอย่างนี้แสดงว่ามือไม่น่าจะ save อาไคนุได้นะ
ใช่ แต่คุณมีอีโชแล้วคุณไม่ต้อง save อาคาอินุก็ได้ปะ แต่ก็น่า save แหละ เพราะมันต้องขอหลาย wave เนาะ
อืม อ่า เจ็ดพัน leader ครับผม
อ่า จะได้ใช้หน่อยอ่ะ
โอ้โห ให้หนึ่งเป็น guard point นะฮะ เรียกได้ว่าจริงๆ
ใช่
อีเวนต์ของฝั่งหนวดขาวเนี่ยสำคัญมากนะช่วงท้ายเกม
รวยนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยโดนยัดตีออกตายได้ง่ายๆเลย
ใช่ครับ ตาย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนว่าจะเล่นยังไงอะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างคนญี่ปุ่นคือเขารับเลือด ตีมาเท่าไหร่เขารับเลย แล้วมือเขามีสิบห้าใบอะไรเงี้ย
อืม
เอาไว้เล่นท้ายเกมแข็งๆได้
อืม อ่า แล้วก็ลงมาเป็นหนวดขาว
อ่า ขาวครับ เต็ม curve
ตอนนี้หกเจ็ดแปดครับผม แปดพัน
แปดพัน
แปดพัน ไปที่ leader ครับ
โอ้ไม่ตีอาคาอินุด้วย
เร่งเครื่องแล้วฮะ
โอ้โห
อ่าแต่ว่า
เลือดก็ไม่ต้องรับนะครับเนี่ย
แต่ว่าทางฝั่งเอสนี่ยังไม่มี
ฝั่งหนวดขาว
เอ่อ ทางฝั่งหนวดขาวนี่ยังไม่มีโมบี้ดิกนะ
อืม ใช่
นี่ถ้าได้ขึ้นมือมานี่คือจบเกมแบบว่า checkmate ทางฝั่ง Rob Lucci ได้เลยเนาะ
อืม ใช่ แต่เราลูจี้ก็มีไออีเวนต์ยิง stage อยู่นะ
อืม แล้วคราวนี้ Rob Lucci จะแก้เกมยังไงครับผม มีหนวดขาว
เอาแล้ว
อาติดหนึ่งให้ฟูจิโทระลบสามทั้งบอร์ดฝั่งตรงข้ามนะ
อืม ใช่ ตอนนี้หนวดขาวก็ยืนแค่หกแล้ว
อืม
ถ้ามีอาไคนุอีกใบก็ยิงหนวดขาวได้
อ่า แล้วก็
อ่า ลบสองด้วย
บิดลบสอง ตอนนี้เมาโคเหลือศูนย์แล้วนะ
เออ ใช่ เราก็เหลือศูนย์
อ้าว แล้วก็จ่ายสองครับผม มาเป็นยีราฟสะบัดคอครับ แล้วก็ เค โอ มาโคไปครับ
ตายหรือเปล่า ปล่อยตายหรือเปล่า หรือจะชุบไหม
อ่า ทิ้งไว้อย่างนี้จะใช้เป็นด้งหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ
อ่า ชุบครับ
อ่า ชุบมา
ความจริงคุณน่าจะเอาล็อบรุจิตีไปก่อนเนาะ
อืม
แล้วเคมาโก้ เค โอ ก็ตีได้อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างงี้
มันเปลืองมือครับ มือผมเหลือน้อย
อ๋อ มันต้องทิ้งสองด้วย
ใช่
อ่า ใช่ใช่ ผมลืมเลยนะเนี่ย
อ่า หกพันครับผม หกพัน เมาโค ต้องการที่จะซื้อมือนะ ไม่จบใน
ใช่ใช่
turn นี้อย่างแน่นอน
จบไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเขายืน แปดพัน เนาะ
อืม
ไลฟ์เหลืออีกสองด้วย
อ่า โอ้ ให้เป็นโอทามะนะฮะ บล็อกไปถึง สองพัน อ่า เจ็ดพัน ครับผม ปล่อยตายไปเลยฮะ
ไม่ชุบแล้ว มือชุบไม่ได้
อ่าแล้วก็จ่ายสามลงมาเป็น blocker ตัวใหม่ฮะ
นี่
ของสีดำ
ผมชอบตัวนี้มากเลยนะ blocker เนี่ย
อ่า ลงมาถึงสองตัวนะครับ ใช่
เราไม่เห็นคิสรุไม่เป็นไรนะ เราเห็นไอตัวมนุษย์ซิปเนี่ย
อืม เขาคือสาม สามฟันสามสามพันเนาะ
สามสามพัน
แล้วก็ไม่ถูกเค
ที่ไม่โดนเค โอจากอะไรเลยนอกจากตีอย่างเดียว
โอ จากเอฟเฟกต์การ์ด ใช่
แล้วใครจะไปตีเขาครับ เขานอนผมก็ดีใจแล้วเนี่ย
อืม เรียกได้ว่า โห สีดำนี่เขายังคงอยู่ใน gimmick value ทะลุหลอดอยู่เหมือนเดิมเนาะ
ทะลุจริงครับ
อืม
สามสามพัน blocker ฆ่าไม่ตาย
อ่า ยังไม่จบครับผม
นี่ครับ คุณลืมตีอีกตัวหนึ่ง
นี่ตีด้วยฟูจิโทระหนึ่งหมื่น leader ครับผม
หมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่ง ต้องรับนะครับ
นะ แต่ว่าในมือของฝั่งหนวดขาวเนี่ย มีโมบี้ดิกนะ
หมื่นหนึ่งขอสามพันครับ
อ่า แล้วก็ take life ไปแล้ว อ่า โอเค มาถึงตาสิบด้งของหนวดขาวกันแล้ว มีทุกอย่างพร้อมเล่นเลยนะ เพราะว่ามีโมบี้ดิกอยู่ในมือด้วย แล้วก็มีหนวดขาวอยู่บนบอร์ดด้วยนะ แต่ว่าเนี่ยความดีของ blocker ที่ไม่สามารถ เค โอ ได้เนาะ
อืม
หนวดขาวเนี่ยถึงจะติดสองก็ เค โอ ตัวยืนเอ้า
โอ้โห
แล้วก็ลงไปอีกตัว โอ้เล่นกันยาวๆนะฮะ
โอ้โห นี่ไม่รู้โกรธใครมาครับ ลงตี ไม่ ไม่กะตี leader แล้วกะเคลียร์บอร์ดแล้วตอนเนี้ย
อ่า มีโมบี้ดิกไม่ลงด้วยนะฮะ แล้วก็ แปดพัน ไปที่
น่าจะ leader นะครับ
leader ใช่ไหม
อ่ารับเลยครับ
อ่า แล้วก็ take ด้วยฮะ
เพราะว่า blocker สองตัวเขานิ่งๆได้ครับ หนวดขาวตีได้อีก
อืม
curve หนึ่งไงก็เอา blocker block ได้อยู่แล้ว
ถ้าฉุกเฉินจริงๆก็ทิ้ง blocker ไว้แล้วก็
อืม
เล่นเกมของเราต่อได้นะ
ใช่
อ่า แต่ยังมีอีก หนึ่งหมื่น ครับผม
มี blocker อย่างนี้นี่อุ่นใจนะครับเนี่ย โดนเคลียร์ก็ไม่ได้
อืม อ่า แล้วก็ หนึ่งหมื่น น่าจะไปที่ leader อีกเช่นกันครับ แล้วก็บล็อกไป
อ่า นิ่งๆครับ
อืม และตอนนี้หนวดขาวไม่ต้อง take life ด้วยนะ เพราะว่า ลงคารามาอย่างนี้
แต่อันนี้เป็นโอกาสดีที่ อ่า Rob Lucci จะโต้กลับนะครับ เพราะว่าด้งเหลือแค่ด้งเดียว
อืม
แล้วก็เลือดเหลือ life เดียวแล้ว
ใช่ถ้า
กันอย่างมากก็คือเต็มที่ได้ สี่พัน
ใช่ ถ้าเกิดว่าตีครบ wave เนี่ย อาจจะจบเกมได้
ตีสักสี่ wave อะไรเงี้ยครับ
ง่ายๆเลยนะ
แต่มัน แปดพัน เนาะมันยืน แปดพัน เนี่ยมันเลยโหด
มาติดหนึ่งไปที่ ฟูจิโทระก่อนครับ
แต่เราก็มี character Rob Lucci มี character ที่ยืนหมื่นหนึ่งอยู่แล้วเหมือนกันเนาะ
ลบสาม โอ้ แต่ตอนนี้เหมือนฝั่งเราที่จะโดนมือตัวเองเบสนะ อยากจะ เค โอ หนวดขาวให้ได้หนึ่งตัว
อ่าความจริงถ้ายัดหน้าตีไปอาจจะชนะก็ได้นะครับเนี่ย
ใช่ครับ ยังไง โอ้โห แต่ตอนนี้มือเยอะมากเลยนะ
เพราะรับเลือดมาเนาะ แต่ความจริงถ้า โอ้ถ้าฆ่าหนวดขาวได้ตัวหนึ่งก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะเพราะว่ามีหนวดขาวตาหน้ามีแน่ๆสอง wave
อืม
แล้ว blocker มีตัวเดียวด้วย นอกจากจะมีจั่วได้คิซารุอะไรเงี้ย
แต่ว่า text ของ Rob Lucci เนี่ยไม่น่าจะสามารถใช้ได้ใน turn นี้แล้วเนาะ
อืม
หรือถ้าใช้ได้จริงๆก็ต้องไปหวดหนวดขาวตัวนอนอยู่ให้ตายนะ หรือไม่ก็ต้อง
ใช่ใช่
เค โอหนวดขาวยืน เรียกได้ว่าด้งเนี่ย ไม่มีทางออกแล้ว ฝั่ง Rob Lucci เนี่ยต้องเลือก ว่าจะ
ต้องเลือกที่จะเล่นแบบไหนอะ
จบตานี้หรือว่าจะพยายาม เค โอ และหวังบล็อกมืออีกสอง
อืม
wave เนาะ
ใช่ใช่ อือหือ
เกม is hard อีกแล้วฮะ
จริงครับ นี่
ยังไงครับผม
นี่คนละเรื่องกับนามิเมื่อกี้นะครับเนี่ย
อืม <laughs> นามิไม่เมื่อกี้
อ๋อ
นามิตั้งนานแล้ว
นามิคลิปที่แล้วเลยนะครับเนี่ย
อืม อืม ตอนนี้น่าจะคำนวณอยู่ว่าอยาก เค โอ ด้วยอาคาอินุ แล้วตีเบา หรือว่าอยากเคโอ
อืม
ด้วย อาร์มชิเล
โคบี้อ่ะคุณใส่โคบี้ป่ะเด็กนี้
โนโน ไม่ใส่โค
หรือคาคุ
อ่า หรือว่าอยาก เค โอ ด้วยคาคุ
อ่า
อ่า แล้วก็ตีแรงขึ้นนิดนึง
แต่ถ้า เค โอ ได้รอบลูจิก็ได้ตีสองรอบ
อ่า ใช่ แต่ว่าก็ได้ตีเบาไง เพราะว่าคาคุเนี่ยจ่ายถึงห้า
อืมอืม
แต่ว่า เค โอ คอสสามต่ำกว่าเท่านั้น
ใช่ใช่แล้วตอนนี้หนวดขาวยังหกอยู่เลยนะ
อืม
ต้องลดอีกสามถึงจะได้ เค โอ อ๋อแต่คุณก็มี stage นี่
ใช่ แต่ว่าต้องเลือกให้ดีฮะ ว่าจะบิดสเตจให้หนวดขาวตัวไหนเนาะ
ผมว่าตัวยืนก็น่าสนใจนะเพราะว่าตัวนอนมันตีซ้ำมัน ไปย้ำได้
อืม แต่ย้ำไปยังไงก็น่าจะตายยากนะครับ มือของหนวดขาวนี่แน่นจริง
อืม
ยังไงฮะ มองด้งยาวนานขนาดนี้เขาเห็นอะไรหรือที่เราไม่เห็นหรือเปล่าครับ เอาหยิบขึ้นมาสี่ด้งครับผม
ถ้ายัดหน้าตีเลยก็น่าจะชนะไหมครับ ผมไม่รู้นะ
อืม เกม is hard ฮะ อ่า นี่เริ่มดูแล้ว น่าจะสนใจว่าจะ เค โอ ด้วยคาคุหรือเปล่านะ แต่ถ้า เค โอ ด้วยคาคุเนี่ย ต้องลบหนวดขาวให้ถึงสามก่อนนะ
อืมใช่
หรือต่ำกว่านะ
โหแล้วบอร์ดแข็งหมดทุกตัวนะครับ leader ยังแข็งเลย leader ยังยืน แปดพัน เลยเนาะ
อืม
เอาอะไรแบบ soft ๆตีไปก่อนไม่ได้เลย
นี่ว่าถ้ายัด Brand New ตี leader ก็คือ ไม่ต้องทำอะไรนะ ตานี้ตาหน้า
ความจริงอาจจะตีด้วยอิโชไป ขอดูมือหนวดขาวก่อนก็ได้นะครับ
อืม
แบบว่าเขาจะกันไหมถ้ากันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าคุณเช็คมือด้วยอีโชคุณไม่เหลือตัวใหญ่นะ
อืมคุณก็เหลืออาไคนูตีได้อยู่ไง
อ่าแล้วก็เลือกที่จะบิดครับผมเล่น safe แล้วก็บิดหนวดขาวสาม สี่ห้าตอนนี้หนวดขาวยืนอยู่แค่สี่เท่านั้นนะ
เหลือสี่ครับ ลงสี่ เอ้ยคอร์สสี่ โอ้โหต้องคิดหนักเลยครับจังหวะนี้
อ่าแล้วก็ติดหนึ่งเจ็ดแปดพันหนึ่งหมื่นน่าจะไปที่
อืม
leader นะครับ
ขอสามครับ มือแน่นมากหนวดขาว
เลือกได้เลยฮะ
โอ้โห
อาสองสามครับผม ยังไงฮะจังหวะนี้เริ่มยากแล้วครับ ถ้าเหลือ blocker แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะยังไงก็ต้องมาขนาดนี้ต้องเค
ยังไงก็ต้องตีนะ
โอ หนวดขาวให้ได้สักหนึ่งตัวแล้วครับ
ใช่เพราะว่าดูมืออย่างนี้ไม่น่ามี blocker อีกตัว
ยังไงครับ แปดพัน ไปที่ leader อีกรอบหนึ่งนะขอแค่หนึ่งเท่านั้น น่าจะพยายาม ล่ออีเวนต์ออกมาให้ได้ก่อนนะ
อืม
นี่ก็วางเก่งนะคิดเสร็จแล้วก็วาง <laughs> หยิบขึ้นมาคิดใหม่ฮะ
มือเยอะอยู่ดีครับ
เหลืออีกหนึ่งด้งยังไงครับให้เป็นโจสครับผม
โอ้โห โจ้ก็ยังมีให้สองพันด้วยนะตีขอพันเดียว
อืม สามหกอย่างนี้ลำบากแล้วฮะ จาก
ดูยังตึงอย่างเงี้ยตึงจริงเกมนี้
อืม ถ้าตึงไปก็ข้าม <laughs> เดี๋ยวกูข้าม อ่าหกอย่างนี้อาไคนุแน่นอนครับ อ่าลงมาเป็นอาไคนุใบหนึ่งแล้วก็ทิ้งบนมือหนึ่งใบ
อ่า
อ่าเลือกเป็นคูซันนะน่าสนใจว่าตาหน้าเนี่ย ไม่สามารถจั่วเพิ่มได้แล้วเนาะ
ใช่เคาน์เตอร์ขอคูซันไม่มีเคาน์เตอร์ครับ ถือไว้บนมือก็ลก
อืม
โหแต่ตอนนี้หนวดขาวนี่นิ่งๆเลยครับเนี่ย
อืมถ้าตีสองเวฟเข้านี่สบายนะ
อืมจบเลย แต่สีดำก็เปิดด้งไว้สองเนาะ
อืม เรียกได้ว่า ต้องมีตีเพิ่มอีกหนึ่ง wave นะ ถ้าเกิดว่าอยากจะปิดเกมได้ในตานี้
อืมใช่เลยครับ
มาดูกันว่าฝั่งหนวดขาวจะคำนวณด้งยังไงครับผม
ผมว่าได้เห็นโมบี้ดิกแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
อ่า เรียบร้อยครับ บิดมาสองอย่างนี้ โมบี้ดิกแล้วบวก
หนวดขาวตีไม่ได้นะเนี่ยเขานอนอยู่
<laughs>
<laughs> เอ้ยลืมลืม
อ่านี่บิดแล้ว
เป็นเก้าพันนะครับโอ้โห
หกเจ็ดแปดเก้าพัน leader ตีเก้าพัน
เลขเก้าพันนี่คือมันสวยมากเลยเนาะเพราะมันต้องขอถึงห้าเนาะ
เก้าพันให้สองสามสี่แล้วก็
ห้า
ห้าครับผมโอ้โห
ครับโอ้โห หมดมือจริงๆ
ทิ้งสี่ใบเลยนะ แต่ว่ายังเปิดได้ไว้อีกสองครับผมลงมาเป็นโจสครับผม
โอ้โหมีโจช โอ้โห
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าครับเก้าพันอีกรอบหนึ่ง
เก้าพัน leader อีกรอบหนึ่งนะฮะ
โอ้โหร้องไห้ดีกว่า
อ่าบล็อกไปแล้วนะครับ
หมื่นสองครับไป
เรียบร้อยครับหมื่นสอง
เต็มที่โอ้โห
โอ้โห เรียกได้ว่า
นี่ถ้ายิงกัน stage เหลือยังเหลือหมื่นหนึ่งเลยครับเนี่ย
อืม แต่เรียกได้ว่า
โอ้โห
โอ้โหออกมาเป็นไรเป็นโมบี้ดิกอีกตัวนะฮะโอ้ฝั่งหนวดขาวนี่น่ากลัวจริงๆ
โอ้โห
แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าโห matchup นี่ถ้าเกิดว่ามือเปลี่ยนหรือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดในมือเปลี่ยนเนี่ยเรียกได้ว่าพลิกเกมได้เลย
ใช่
อืม
แต่ปวดหัวไม่เล่นอย่างนี้ไปเล่นนามิดีกว่า
<laughs> ครับแต่ก็นั่นแหละเราได้เห็นกันแล้วถึงความน่าความโหด
น่ากลัวของหนวดขาวเนาะ
ใช่ เรียกได้ว่าตาท้ายเนี่ย โอ้โห
โอ้โห ตีหมื่นเป็นว่าเล่นเลยอะ
อืม
ตีเก้าพันตีหมื่นหนึ่งเป็นเรื่องง่ายๆเลยครับ
ตีคาบเส้นขอซื้อมือง่ายมาก ๆ เลยนะ
ใช่และโจชปกติเราไม่ค่อยเห็นเขาเอามาเล่นกันเนาะ
อืม
ก็ได้เห็นเพราะว่าติดลัชง่ายๆเลย
อืม
ด้งมันเหลือเนาะ
โอเค
ผมมันเก่งเลยล่ะ
ก็ มีอะไรอยากเพิ่มเติมกับ matchup นี้ไหม
ไม่มีแล้วครับผมปวดหัวแล้ว
โอเค ก็ระวังกันเลยนะสำหรับใครที่ไปเจอหนวดขาว เตรียมได้เลยเตรียม counter deck meta นี้ได้เลย
อืมผมว่ามันเก่งมากเลยนะ
อืม แล้วก็ล็อบลุจี้ด้วยนะฮะ เตรียม work play allow
ใช่ใช่เราลูจีก็เก่ง
blocker ที่ไม่สามารถ เค โอ ได้
โหผมว่าเขาลันแปดแน่เลยอะสีดำอะ
อืม
ใส่คิสรุสี่ใส่มนุษย์เซฟสี่
อืม
ก็เป็น blocker เค โอ ไม่ได้แปดตัวโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงกับมันเลยครับ
อืม เรียกได้ว่าตัวตึงทั้งสองตัวเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ก็สำหรับ Battle Showcase ครั้งนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมี matchup อะไรมาให้ดูกันอีกก็รอติดตามชมกันได้สำหรับครั้งนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ